เสร็จแล้วครับนี่ขนของลูกค้า
โอ้ คุณหมอคะทำไมขนฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
คุณลูกค้าต้องมาทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าขนของคุณลูกค้ามันค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่แล้วก็แข็งเราเลยต้องปรับความแรงของเลเซอร์ให้แรงที่สุดถ้าปล่อยไว้นานอาจจะต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ
อุ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเดือนหน้าฉันมาใหม่นะคะคุณหมออุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่เอาออกให้ ขอบคุณนะคะคุณหมอ อันนี้
เดี๋ยวอันนี้หมอขอไว้นะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาทำอะไรครับ
คือวันนี้ฉันจะมาเลเซอร์อะค่ะแต่เพื่อนฉันเขาติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง
ปัญหาหมายถึงปัญหาอะไรครับ
เพื่อนฉันเขาไม่กล้าเลเซอร์อะค่ะแต่เขาอยากต่อขนค่ะ
หมายถึงต่อขน
ใช่ค่ะ อ่ะเพื่อนฉันมาพอดีเลยเดี๋ยวคุณหมอคุยก่อนเลยนะคะ คุณหมอคะ คุณหมอ คุณหมอ
อุ้ย <laughs> ถ้างั้นเชิญครับเดี๋ยวเชิญนั่งด้านนี้เลยครับ
งั้นจุ๊บจิ๊บแกต่อขนไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันมา
แล้วแกจะไปไหนเนี่ยดูหน้าเขาดิโคตรหื่นเลยไม่เอาแกฉันกลัว
ไม่หื่นหรอกแกเป็นแบบนี้มานานแล้วงั้นแกเดี๋ยวฉันออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
เออ
เชิญเลยครับเชิญนั่งด้านนี้เลยครับ ไม่ต้องเกรงนะครับหายใจเข้าลึกๆนั่นแหละ
หมอนั่นอะไรอะ
เอ้าอันนี้มันเป็นกาวร้อนครับ
ฮะเการ้อน
เสร็จแล้วครับต่อขนลูกค้าลองดูสิครับว่าชอบไหม
หูยหมอสวยมากค่ะยาวแบบเทสดีมาก
เป็นไงบ้างแก
แกคือมันสวยมากแล้วคือแบบเทสดีมากอะหมอ
จริงแกยาวแบบเนี้ยมันเลิศมากเลยนะผู้ชายชอบ
จริงปะจริง
แกฉันว่าแกจ่ายเงินเลยแกจ่ายเลย
เท่าไหร่คะหมอ
ทั้งหมดก็เส้นละ500 500คูณ500ก็เท่ากับ250,000
ฮะ250,000ทำไมมันแพงอย่างนี้ล่ะหมอออยไหนแกบอกว่าแค่25,000ไง
แก ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอะ
ทำไมเหรอ แกจะไม่ยอมจ่ายหรือไงฮะ ต่อขนขาเสร็จแล้ว แกต้องจ่ายมาเลย
แก ฉันว่าแกจ่ายเลยแค่นี้เอง
ฉันก็ นี่พวกแกคิดว่าฉันจะจ่ายเหรอฮะแค่ต่อขนอีแค่กระแบเดียวเนี่ยฮะตั้ง250,000มันไม่แพงไปหน่อยหรือไงฮะ
นี่ แล้วทำไมแกจะไม่จ่ายเหรอ
ไม่จ่ายฉันรู้หมดแล้วว่าพวกแกสองคนน่ะเป็นนักต้มตุ๋น
ไม่จริงนะ พวกเราไม่ได้รู้จักกัน
โอ้แกอยากได้ขนของแกคืนมากเลยใช่ไหมได้ เอ้ย นี่แกอยากได้ขน250,000ของแกคืนมากเลยใช่ไหมเอาคืนไป ออยแกก็อีกคนนึงเป็นเพื่อนของฉันแท้ๆยังมาขายเพื่อนกันแบบนี้
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ จบกันเงินทำนมกูอีกกบมึงไปหาคนมาใหม่เลยนะ กูขี้เกียจหาแล้วคิดหาอะไร250,000
โอ้ย แกก็ไปหาเองเลยไป อีหน้าปลาสลิดบางบ่อ
เออกูทุกบ่อนั่นแหละ หัวเองซวย